สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนองานวิจารณ์หนังสือ โดยนางสาวปัญญดา ปานวงษ์ เลขที่ 12 ปกจ 66/1 ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือ ชื่อหนังสือ Read to Lead อ่านอย่างผู้นำ ผู้เขียน ดร.ณัชระ สยามวาลา เลขที่ ISBN 978-616-930-2902 ปกอ่อน จำนวน 320 หน้า สำนักพิมพ์อะไรเอ่ย และ สนพ. ราคา 495 บาท เนื้อหาเกี่ยวกับหนังสือ ส่วนประกอบมีทั้งหมด 9 บท เนื้อหาโดยสรุป Read to Lead อ่านอย่างผู้นำ เป็นผลการเขียนเล่มล่าสุดของดร.ณัชระ สยามวาลา ซึ่งเกิดจากการที่ผู้เขียนทำโครงการอ่านเพื่อชาติ คืออ่านหนังสือและเขียนรีวิวลงในแฟนเพจวันละ 1 เล่ม ติดต่อกันเป็นเวลา 1 ปีเต็ม รวม 365 เล่ม ทำให้พบประโยชน์นานับประการของการอ่าน และเทคนิคการอ่านเร็วที่ผู้เขียนทดลองทำมาแล้ว หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนมุมมองที่ทุกคนเคยมีต่อการอ่าน เพราะผู้เขียนได้ยืนยันว่าการอ่านคือทักษะ และทุกสิ่งที่เป็นทักษะนั้นเป็นเรื่องที่ฝึกกันได้ เนื่องจากผู้เขียนเองได้ทำทุกอย่างที่เขียนไว้มาหมดแล้วด้วยตัวเอง ใครที่คิดว่าการอ่านหนังสือเป็นไม้เบื่อไม้เมากับตัวเอง เพียงไม่นานคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง และสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นสู่การเป็นผู้นำได้ในอนาคตอันใกล้ การวิจารณ์หนังสือ จุดเด่นให้ความรู้ข้อคิดความสำคัญในเรื่องของการอ่าน เป็นการฝึกเสริมสร้างทักษะในตัวเอง จุดด้อยหนังสือเล่มนี้มีขนาดที่ใหญ่ อาจจะค่อนข้างหนักสำหรับกลุ่มเป้าหมาย จุดที่ควรปรับปรุง ไม่มี ข้อเสนอแนะ ไม่มี เหมาะกับกลุ่มผู้อ่านทุกเพศทุกวัยที่ต้องการเพิ่มทักษะในการอ่าน การนำไปประยุกต์ใช้ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองอย่างทั่วถึง เพิ่มทักษะการวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้เรามีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ช่วยพัฒนาความจำ ช่วยผ่อนคลายความเครียด เพิ่มความสุขและอีกหลายๆประโยชน์ สรุป ผู้อ่านหนังสือเล่มนี้ จะได้ตัวอย่างเส้นทางชีวิตของผู้นำหลายท่านไปเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตที่สร้างความสุขความสำเร็จและพัฒนาจิตใจให้เอื้ออารีต่อคนรอบข้างและสังคม และการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม หนังสืออ่านอย่างผู้นำที่เขียนโดยดร.ณัชระ สยามวาลา จึงเป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งที่มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์สมควรเผยแผ่ให้กว้างขวางต่อไป ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ